สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการ GalaxyZ นะคะ ตอนนี้อยู่ในโปรเจกต์เอาชีวิตรอดคือในคืนแรก
EP 2
EP 2 ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเล่นกับแขกรับเชิญนะคะ นี่ว้าว ถือเบ็ดตกปลาทำไม ไปจะไปไหนต่อ โอ้ย อันนี้ต่อจาก EP 1นะเราลองลงมาในถ้ำหรือเปล่าในถ้ำแหละ
อืม
เดี๋ยวลืมถือไฟ ถือแบบอุ๊ย อะไรวะ
ปักเลย
รู้ก็ปักอยู่เนี่ย
ตรงนี้
ไปตรงนี้
นี่ตรงนี้
ตรงนี้
ก็เจอเหล็ก
เฮ้ยขอขุดเด้ ในตัวไม่มีของอะดีเลยเลยอะเอ้ยขอขุดเด้ โอ้ยมันแบ่งกันเลยแล้วถือปักท็อตอย่างเงี้ยก็ได้ โอ้ยได้ไอรอนมาแค่อันเดียวเอง
ไป
แล้วบล็อกหายไปไหน มันเป็นบล็อกสีขาวอะหายไปไหนช่างเหอะช่างเหอะไปไปไหนเอาไปปักท็อตให้
บอกไป ให้มันได้ไป เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมาละ
เฮ้ยเหตุการณ์ที่ไม่ชอบอะ
มาปักไฟดิปักไฟดิเขาข้ามเอง มาเข้ามาปักไฟข้างในเลยเขาไม่ตายหรอก
เขานี่นะไม่ตาย
เขาไม่ตาย
แล้วทำไมมันถึงไม่ตาย
เขามาปักไฟข้างในดิ
โอ้ยอิงก็
ปักไฟรอบๆมันดิ
ทำดิ มันจะได้ไม่ออกมาเหรอ
ให้มันสว่างอ่ะ
ถอยดิโดน
เปิดกล่อง
เนาะรอก่อนดี
กากมากของอ่ะ หลบดิหลบดิ
พี่เดี๋ยวขอเปิดนะ
เปิดกล่องนู้นเขาเปิดกล่องนี้
ขอเปิดก่อนนี้นะ
เขาเปิดกล่องนี้
โอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมดูสีอะไรวะ
อย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็ได้อ่านมาว่ะ
เม็ดนี้โอ้โห
เขาหยิบสมุดแห่งชาติของเองมานั่นนะ ไม่เป็นไร เก็บไว้ที่เขาแล้วกัน
ไม่ ริสโตโอ้ย อะไรวะน่ะโอ้ได้กระดูกมาไปจับมา
อันนี้ก็เก็บไว้
ดูอะไรแล้วนานมากเลย โอ้ทำไมกล่องมันเป็นทำไมตรงนี้ย่อยมันหายไปอะ ช่างเหอะช่างเหอะไปไหนต่อ
ไปตรงนี้ไปนึงเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อยหลังจัง
เอ็งรอมันก่อนเดี๋ยวเขาขอขุดข้างบนก่อน
โอเค จะไปไหนอะ
ก็จะขุดทำสนามหลักว่าตรงนี้คือสปาวมอนเตอร์
ยังไง
ว่าเราจะได้มาทำอะไรนะรอมา
โอเคนะคะ เรายืนรออย่างสวยสาสง่างาม เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะติดคอเฮ้ยมันจะติดคอ
เดี๋ยวนะ
หิวน้ำ เฮ้ยเย็นชื่นใจมากเลย แต่ยัง
แล้วนั่นเลยถึงแล้ว
โอ้โหสูงจังวะเนี่ย
เข้าใจไหมอุ้ยไม่เจอ
ตกลงมาแล้วมันชนเขานะ เฮ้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 
ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ถือว่าดี
ก็ถือว่าดี
ก็ดีอยู่
เกื้อมาดีมันลึกมากไหมอ่ะ
ไม่ทำไม
ถ้าตกออกมานี่อาจเสียชีวิตได้นะ
ทำไมอ่ะ
อยากขึ้นไปบ้างอะ
อย่า ไป
ลงมาเลย
หาของกันก่อนเลย ไม่เจอเหล็ก
ลงมาเลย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 
เหล็กก่อน
ลงมาสิ ยืนรอตรงเนี้ย
อู้คุย
นี่ไงตรงที่บอกให้ลงมา
จุกเลย นะ
ตอนนี้เขาได้เป็นซอมบี้เรียบร้อย โอ้ยไปโอ้ยไม่หมด
เอาเลยได้ไหมเอาไปก่อน ตกใจ
ตกใจรู้ว่าเฮ้ยอะไรวะไม่หมดไม่หมด
ปักไฟได้หมดเลยนะ
ข้างในตอนโอ้ย
ขุดแร่แล้วก็ปักไฟด้วย ไปบ้างเลย
ไปสับร่างกันบ้างขอเป็นคนขุดแร่บ้าง
เขาไม่มีทอส
อ๋อไปไป
ดูของเขามันสว่างของเองมันไม่มันมืดแต่เขาไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืด
เอาไปทอดอะ
เขาไป
เอาไปสิเอาทำไมอะ
เขาไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืด ก็ของเขามันสว่างอะเมื่อกี้ตรงไหนมันมืดก็ปักเลย
เฮ้ยคนขึ้นดิ โอ้น้ำ น้ำมันมืดไหมอะ
เก็บตักน้ำไหมเองก็ตักน้ำดิ มีถังปะ
มีถังนะที่เจอไม่หมดอะ
เออตักน้ำมาหนึ่ง
อ่ะตัก
ไม่ใช่อันนี้โอ้
ไม่มีถังไงก็ไม่มีอะเข้าใจปะ
เอาเข้าไป
เอ้าแล้วถังหายอะ
นี่เอาเข้าไปเนี่ยเอา
ถังอ๋อ
ข้างบนเนี่ย
เมื่อกี้ถังหายอะ
แต่เรา มันจะเจอตอนตกลาวาเลยเอาซอมบี้
ถังนั้น
ตอนตกลาวาเลยก็ใช้เอา
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเผลอกดออกเดี๋ยวเผลอกดออกมือเดินเดี๋ยวมือเดิน เดี๋ยวมือโดนนะคะเดี๋ยวมือโดน
ไม่ขุดดิ
เฮ้ยขอโคดเด้เฮ้ยขอโคด ฮี
บอกว่าไม่ให้
ใจร้ายจริงเลย ไหนซอมบี้อะ
เขาบอกเองปักทอด
โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลย โอ้ยเดี๋ยวอันหนึ่งต้องเอานี้ดิ เอออันนั้นก็ได้ ไปกันเลย ทำไมโทรศัพท์คนที่มาเล่นมันเป็นนั้นด้วยอะ เอามาปักท็อตไงกลัวจะมีตัวอะไรมา
ไม่มีดูแล้วปักเลยเอาปักเลย
เราจะปักยังไงเอ้า สว่างหมดเลยใช่ป่ะเนี่ยดูสิ โอเคไปนะไป โอ้ยอ้อยเดี๋ยวไหลไปโดนลาวาซึ่งนั่นไงลาวา
ลงไปทางลาวาเถอะ
เฮ้ยถ้าตายอ่ะ
มีน้ำกลัวอะไรล่ะ
ไหน
ทำไม
ทำดิ โอ้
เอาดี
โหเหมือนแช่ออนเซ็น ออนเซ็นลาวา ออนเซ็นลาวานะฮะ โอ้ iron เฮ้ยตรงนี้ขอขุด ตรงนี้ขอขุดเฮ้ยห้องโอ้ย
จะไป รู้สึกว่าตรงนี้มันจะ
เดี๋ยวเผื่อตกน้ำแล้วอะ
เก็บอุ้ยซอมบี้บนหัว มา
เจอคนเจอไอ้ตัวไหนฆ่าไปให้หมดเลย
จะไฟลงมา
อยู่ไหนอะ
ใช่ไหม
ซอมบี้ ให้มันตกลาวา
อู้มาแล้วมาแล้ว อึ๊บเรียบร้อยครับผม อึ๊บ
เฮ้ยเก็บสิเก็บ
ตีดิตีดิ ตีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปักก่อน เอาน้ำหน้าไปสิกลัว น้ำหน้าไป
ปักไฟดิ
ก็ปักอยู่นี้น้ำหน้าไปสิกลัวหนูก็มีตัวอะไรมา อ่ะ ปักฟ้าเนี่ยค่ะ วิทางมาละเนระนาดมากเลยอะโอ้ยอย่าตายกลัว นี่ลองไปดูดิลองไปดู
ไหน
ลองไปดูสิ
อ่อนเนี่ยโชว์เลย
นี่คือการวาย
ชิบหาย
<laughs> อะไรวะ ลงไปนะ
ลงมาเลย
ตื่น ก็ไปซ้ำหน้าไปสิ
ง่ายเนี่ย MOG เนี่ย โอ้เยี่ยม
โอ้ โห
ลงมาลงมาเลยลงมาเลย
ก็ลงมา โอ้ อะไรอะว้าว redstone ไม่มีขุด กดไม่ได้ เราเป็น
เราจะมาหาเพชรกันใช่ไหม
เฮ้ย ขุดดิ คนที่ เอ้ย iron ขุดได้ปะ
อะไร
iron ขุดบล็อกนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะ
ต้องเอาเพชร
เอ้ย เอาน้ำนี่ทำไงอะ เวลาเราจะทำให้มันเป็นบล็อกนี้ทำไงอะ เราวางน้ำไปเฉยเหรอ
ใช่วางน้ำไป
วางน้ำไปแล้วก็เก็บเหรอ
วางน้ำแล้วเก็บน้ำนะ
วางน้ำแล้วก็เก็บน้ำ เฮ้ย
ให้วางตรงบล็อกสีดำๆเนี่ย แล้วเก็บน้ำแล้วน้ำมันไหลเนี่ยเก็บ
เฮ้ย ปักไฟหน่อยดิ
แบบนี้เขาบอกว่าเขาสว่างไม่เชื่อ้
รู ใจเย็นๆ เดี๋ยว เอ๊ะ
เอาละน้ำเลย
ทอดหมดอ่ะ
เอาเขาไป
เดี๋ยวลงลาวา เดี๋ยวลงลาวา
มี64เนี่ย
เออ เดี๋ยว
ครับเอา
เออ ตัวครับ ไม่ได้ขุดมา
มันครับธรรมดาได้
แน่ใจนะ
เออ
แต่เราต้องคราฟไม้ก่อน แล้วก็เป็นสติ๊ก แล้วก็เป็นท็อต โอเค แล้วท็อตนี่สามารถวางบนนี้ได้ปะ
ได้
ได้ อ่ะ ขอทำบ้าง ขอทำบ้างนะ ลบ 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 เอง
รู้สึกว่าจะไม่ทำตัว
ขอขุดอย่างเงี้ยนะคะ ขอขุดเดี๋ยววาง ลบหน่อย โอ้ย
เก็บดิ
เอ้ย เก็บไม่ได้
จิ้มเดียวดิ
จึ๊บ เฮ้ยลาวา โอเค
เขามองเห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวมีกดออกเดี๋ยวมีกดออกแน่นอน
ไม่ถึงหรอไม่มีอะไรกลับ
ไปกับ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 
เป็ด เป็ด
เป็ดกับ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 ไม่ใช่กราบ ต้องกราบ จะเดินเอาตก เดี๋ยวเราจะลองกระโดดมานะ
ตรงนี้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 
ตึ๊ดตึ๊ดเย่ได้แล้วเย่ เรา
ตรงนี้มีทางไปต่อ
ก็ใช่ไงมีทางไปต่อ
ซอมบี้ด้วย
นะ
นี่ อุ้ยเพชรเจอเพชรแล้ว
อู้ขอขุดเลย
เขาเอง เพิ่ง
ทำท่ามันคูเสือ
หนึ่งอัน
โอเค เมื่อกี้คุยส่วนแป๊บนึงนะขออนุญาตกินนะแป๊บนึงหิวอ่ะ
หนึ่ง 2 เม็ดโอ้แค่2 เม็ดเองอะโอ้เราว่า2 เม็ดเองเหรอ
เฮ้ย เอ้ยโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยอีกเม็ดนึงอะตรงใครตรงเองอะ โยนให้เขาดิ
ตาดา เอาไปซะ
2 เม็ดเองเหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ยเชียเชียเชียวางน้ำดิวางน้ำดิฮึบ
โอ้ ก็โยนน้ำแล้วไง
เก็บของนะ
ขู่แชมป์โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
ทีพีไปรอก่อน ไปยืนที่ดีดิ
ก็ยืนที่ดีๆแล้วไงพีพีมานะ โหแบบเสียดายอ่ะ
มีไปรอ
เออ เรื่องปะวะ แน่ใจนะ ทำไมเขาไม่ได้เพชรอ่ะ
ของเต็มเลย
นี่นะไม่เห็นมีเพชรเลยนะ เพชรหายนะ
เออ
เพชรหายเลยนะ หายไปจากมือเราเลยนะ ตายแล้ว อุ้ยเสียดายพีพีมาสิ
มาแล้ว
ชุดอะชุดหาย แต่ไอรอนดาบยังไม่หาย
เพชร เฮ้ยเพชรอยู่ข้างล่าง เอ็งกบเพชรลงลาวาไปแล้วขุดดิโยนไปแอลมาดิ โยนไปแอลมานั่นไง
โทษโทษ
วางน้ำดิ
วางไงอะกบกดลงไปเหรอ
แค่เนี้ย โอ้โหอะไรวะ
โอ้ยรีบมาสิคะของเต็มค่ะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ผู้เล่นของเราตกลาวาอย่างหนัก
หาไปเท่าไหร่
เอาไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แถวนี้ก็ได้มันอาจจะมีก็ได้บางทีก็ขุดแถวนี้ก็ได้
อืม
แถวๆเนี้ยพี่ๆมาสิอ๋อนะหลบไปตรงนู้น
โยนโยน โยนถังน้ำมา
ไป
pickaxe ด้วย
เอา pickaxe iron ไปละหรือไปของ อ่ะของเองเอาไปไป
เกาะไหมปะดูดิ
หาย
ดาบ
ดาบมี
บล็อกด้วย
บล็อกเหรอ บล็อกก็น่าจะเป็นหินอันหนึ่งนะใช่ปะ
อือฮึ
หินอันหนึ่งเอาไป ถ้าน่าจะเป็น
แค่นั้นพอแล้ว
ไม่ใช่มันมีอีกอะนี่ไงถังน้ำมันมีอันนึง
พอแล้วนะของเอง เก็บไว้เถอะ
ก็มันเหมือนกันแหละมันก็เหมือนกันแหละ
ก็เก็บไว้เถอะ เขาจะไปหาของใหม่
ทำไมต้องพูดเหมือนแบบทีมนะ <laughs> ก็มันเหมือนกันแหละโอ้วางน้ำ เผลอวางน้ำมือ
มา ได้
เฮ้ยจะไปไหนก็ขุดดีมันไม่ขุดอ่ะ โทษนะ
เสียดายว่ะ
โทษ
เกลียดหาใหม่
แต่เขาไม่มีบล็อกอ่ะ มีแค่6อันเองไม่ถึงแน่นอนเลย
ตายแน่เลยว่ะ แค่ไหน
โอ้ยติดกับ ติดเลยช่วยด้วย อยู่ไหนอ่ะ
บน
จืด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 ปะ เอาเนี่ยเอารู้ทางขึ้นเหรอ
ลงตรงนี้
เราลงไปทางนู้นกันเหรอ
พอ
ก็ขอ
เอ้ยลบใหม่เลย
เอาทำไมอ่ะ
เออคิดใหม่เลย